สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายนะครับสำหรับคลิปมือใหม่นะครับจะเป็นคลิปสุดท้าย part สุดท้ายแล้วคลิปนี้ จะเป็นคลิปที่สรุปนะครับว่ามือใหม่ควรจะเล่นแบบไหน ทำแบบไหนไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบ สำหรับคลิปนี้นะ ก็ เริ่มแรกก็คือเราอัพเวลอัพอะไรให้เต็มไปก่อนใช่ป่ะ เน้นที่3ตัวหลักที่เราใช้นะครับย้ำว่าเน้นแค่3ตัวหลัก ที่เราใช้ อย่าเพิ่งไปรีบ ไปอัพตัวอื่นนะครับนอกจากว่าของเราจะเหลือแล้วอะ แล้วการจะเปิดช่องในฟาร์มนะครับเปิดไว้แค่2ช่องก็พอครับเพราะหลังๆมันจะไม่ได้ใช้ แต่ถ้าใครสายเปย์สายเติมอะไรก็เปิดเพิ่มก็ได้นะครับไม่ผิดกฎครับอันนี้ผมเปิดแค่2ช่องพอเล่น V0 ก็จะสังเกตว่าเปิดทิ้งไปเลยครับ การกวาดล้างด่านไม่ต้องไปกวาดเอาเพื่อเพิ่มความสนิทนะครับเปลืองของเปล่าๆส่วนฟาร์มเนี้ย ไอปลูกเบอร์รี่เนี่ย พยายามปลูกให้มัน ได้เยอะๆนะครับ เลือกเลเวล ให้มันได้เยอะๆสมมุติว่าฟาร์มเนี้ยมันจะถึงเวล3แล้วใช่ป่ะแต่เราไม่มี เบอร์รี่เวล3เราก็ปลูกเวล1ไปก่อนนะครับ ไม่ต้องรีบ การจะซื้อเบอร์รี่ก็ ดูตามเพชรเรานะครับว่าเรามีเพชรซื้อไหมดูกิจใช้เพชรนะครับ หมวดนี้ก็อย่างที่เคยบอกไปในคลิปที่แล้ว ว่าอย่าไปกลัวมันครับเข้าไปตีเลยถึงแพ้ก็ยังได้แต้มครับ เพราะโหมดนี้เป็นโหมดสะสมแต้มนะครับ ไม่ใช่โหมดชิงแชมป์นะครับโหมดสะสมแต้ม เราคิดแค่ว่าเราจะมาเอาเหรียญแฟดแค่นั้นเองครับพอสบายใจดีครับ ขออภัยครับ ช่วงนี้เจ็บคอนิดๆเมื่อคืนนอนดึกด้วย ไปตามเคสดึงไอดีเมลตายโอ้โหกว่าจะได้นอน ตี 3เนี่ย <laughs> เรื่องหมดนี้นะครับอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าเราไม่ต้องไปซีเรียสนะครับผลแพ้ชนะเราแค่มาเก็บแต้มนะครับ สำหรับทีมที่ผมจัดก็สังเกตดูว่าผมจะปั้นตัวหลักไว้3ตัวนะครับและจับมากระจายนะครับ คู่แรกจะเป็นตัว buff กับตัว damage นะครับและอีกตัวหนึ่งก็ใส่ตัวอะไรไปก็ได้ ให้มันครบทีม ส่วนตัวที่2ก็จะเป็น ตัวแท้งที่ผมปั้นไว้ตัวหนึ่งนะและอีกตัวหนึ่งก็เอามาเสริม ประมาณนี้ครับ แล้วผมจับแยกหมาเหล็กออกมา เพื่อที่จะ balance พลังทีม3ทีมให้มันใกล้ๆกันนะครับ แล้วเราทำก็ทำประมาณนี้ ทำ3ตัวก่อน ส่วนดอนเนี่ยดอนผมยังไม่ได้ถ่ายทิ้งนะผมเก็บไว้เล่นด่านสำรวจ ID นี้ก็แจกไปแล้วนะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่อัดไว้ก่อนที่จะแจกนะครับแต่เพิ่งมีเวลามาลงนะครับต้องขออภัยด้วยช่วงนี้งานตึงมือมากๆนะครับ ก็โหมดต่อไปจะเป็นโหมด แข่งโลกนะครับโหมดเนี้ยผมเคยรีวิวไปแล้วว่า เอาไว้ เอ้ยไม่ใช่โหมดแข่งโลกอันนี้คือโหมดลานประลองต่อสู้ ซึ่งอันดับเนี่ย ผมจะลองตีให้ดูนะว่ามันเป็นยังไงอันดับไอโหมดเนี้ยเมาส์ค่อนข้างมีผลเยอะเลยแล้วมันจะได้เพชรด้วยนะครับ อันนี้พลังผมน้อยกว่าเขาค่อนข้าง ก็ <laughs> ยังไงดี ก็สังเกตที่กีฬาติน่านะครับที่เขาว่าหาตัวอะไรมาตี นี่แหละครับครับโคโค่นี่แหละ เน้นอัดเลือดนะครับผ่าทีก็เกือบตายครับแต่อันนี้ผมค่อนข้างจะ ยังไงอะเขามีบัฟกันขี้อะ แล้วถ้ากีฬาติน่าไม่ตายเราจะเดือดร้อนนะครับ <laughs> ของเราไม่มีตัวดูดตีนตัวดูดตีนตูดได้ทีเดียว อันนี้ยังดีนะเขายังไอ้นี่ได้ ต้องบอกก่อนว่า ID เนี้ยเป็น ID ที่เริ่มทีหลังเขานะครับเมาส์ก็เลยจะตามเขา หน่อยๆช้ากว่าเขาหน่อย น่าจะน้อยกว่าประมาณสักเวล2เวลนึงนะครับ เมาส์โหมดนี้มีผลค่อนข้างเยอะเลยนะ ถึงจะขี่ตั๊กแตนเหมือนกันแต่เวลเมาส์มันไม่เท่ากันนะครับ ไม่ไหวแล้วเพนดีกว่า ติด buff เลจิ เลจิล็อกมัน buff ต้านคีนะครับ ตีมันไม่ค่อยเข้า มาดูนี้มั่ง โอ้ย แม่เจ้า <laughs> สังเกตเวลผมนะครับเวลผมค่อนข้างน้อย จริงๆอ่ะถ้าเกิดผมมีประดับแบบเขานะใส่ประดับทองได้นะไอ้ประดับส้มได้นะ ก็สูสีกับเขานะอันนี้ที่แพ้เพราะประดับ โคโค่ผมยังใส่ประดับม่วงอยู่เลย แล้วไวแม็กผมใส่ไปที่โคโค่ค่อนข้างเยอะ ส่วนประดับส้มมีแต่ RC นะครับที่ครบเซต แต่ก็เป็นประดับที่เอาไว้ทำ เขาเรียกอะไรนะ3ออฟ ผมเตรียมมาให้แล้วแต่ยังไม่ได้รีนะครับ ใครที่ได้ไปก็ไปเติมแล้วก็รีเอานะครับทำ3ออฟนะครับผมเตรียมมาให้แล้วจะปีนค่อนข้างยากเลยครับ สำหรับ ตอนนี้นะ <laughs> ไต่ยากมาก ลองดูนี่มั้ง buff โคโค่มันดีอย่างนะ คือเราจะไม่ติดหลับนะครับ สู้กับเมโลได้สบายๆ ขอเดียวขอให้เราเร็วกว่าเมโลแค่นั้นแหละ อย่าให้เมโลมันออก skill ก่อนได้ แค่นั้นนะครับ เราก็จะไม่หลับแล้ว นะครับ พอเราเคลียร์โล่ออกหมดแล้วใช่ไหม ปัง ไม่ตาย ได้แค่เกือบตาย <laughs> ต้องอัดอีกเยอะครับโคโค่ ถ้าอยากจะแบบผ่าตูมแล้วตายนะ ต้องอัดอีกค่อนข้างเยอะ เนี่ยผมเกลียดกีเรียตรงนี้ตรงนี้แหละ ตรงที่มันตีแล้วหนีอ่ะ ตีหัวแล้วเข้าบ้านจริง ดูเกียร์แข็งโป๊ก <laughs> เกือบตายครับ เกือบตาย ไม่ตายอีก ไม่ตายอีก <laughs> แม่เจ้า ตายไหม ไม่ตายอีก นี่ครับ อย่างที่บอกครับว่า skill ของอาเซียเป็น skill ร้องเพลง skill นี้ มันจะเกิดก็ต่อเมื่อ turn ที่3ไปแล้วนะครับ ถึงจะเด็ด เพราะฉะนั้นถ้าใครที่จะเล่นอาเซเป็นหลักนะ แนะนำให้อัด speed ไปเยอะๆเลยครับ แนะนำเลย พอต้อง turn ที่2 turn ที่3ไปแล้วอะ อาเซถึงจะโหดนะครับ นะเราไม่หลับนะ เคลียร์โลก่อน หนังม้วนเดิมเลย <laughs> หนังม้วนเดิมเลยครับท่านผู้ชม เหลือไม่ถึงครึ่งหลอด เหมือนดูคลิปย้อนเลยไหม <laughs> แบบเดิมเป๊ะๆโดนเพิ่ม cooldown skill อีก แม่เจ้า skill ไฟรี่ออกไม่ได้ ถ้าออกได้แล้วตายแน่ ก็สำหรับทีมนี้ผมแนะนำเป็น ถ้าจะตีทีมนี้นะ แนะนำเป็นอาเซน้ำแข็งนะครับ ได้เปรียบกว่า แต่นี้ผมไม่มีแผ่นน้ำแข็งนะครับ อยากเย็นแสนเข็ญจัง บางทีผมก็อยากเติมสู้เขาเหมือนกันนะ <laughs> ไปซื้อชุดแฟชั่นสัก2ชุด3ชุดนี่นะ น่าจะเล่นง่ายกว่านี้แหละ จะถามว่าสายฟรียืนได้ไหมมันก็ยืนได้นะครับ ถ้าเราไม่หวังสูงเกินไป ระยะยาวมันจะเห็นผลครับสำหรับสายฟรี มันจะได้ช่วงแรกๆนี่แหละ เพราะเขายังฟาร์มของได้ไม่เยอะ ยังไง VIP มันก็ดีกว่าอยู่แล้วครับ บอกเลย ไม่ตายอีก มุดดินหนีอีก เราเนี่ยแหละเกือบตาย ตายไหม คิดว่าตายไหม ไม่ตาย <laughs> โอ้ย อะไรมันจะปานนั้น <laughs> อันนี้ผมเดานะ น่าจะเป็นซีดีไอ้บำบัดดอกไม้อ่ะ อันนี้ที่ผมเดานะ มันจะกันตายได้1ที โอ้โห เอาได้ลุ้น ได้ลุ้น โอ้โห แข็งอีก นี่ถ้าเรามีตัวช่วยก็คงได้ลุ้นเหมือนกันนะเนี่ย ไอ้ตัวช่วยยังไม่มี ยังไม่ได้ไปจับมาเลยครับ เล่นหลายดีจัดไม่ค่อยไหวเอาแล้วไปแทงทำไมตรงนั้น ออกสกิลผิดเฉย พอครับ หมดแล้ว <laughs> สำหรับโหมดนี้นะครับ โหมดปีนหอ โหมดปีนหอเนี่ยบอกว่ามันมีทุกอย่างที่เราต้องการนะครับ อยากจะ drop อะไรมาที่ปีนหอนี่นะครับ มีให้ drop ทุกอย่างจริงๆนะครับ แต่อยู่ที่ว่าเราจะ drop ได้ไหม เพราะมัน drop ได้หลากหลายมากๆครับ มีทั้งชิป มีทั้งใบแม็ก มีทั้งโอ้ยเยอะแยะครับ มีทุกอย่างครับในนี้ อยู่ที่ว่าเราจะ drop ได้ไหมมากกว่า ก็เวลาเปิดหีบเนี่ย ผมแนะนำอย่างนี้นะ ไม่ต้องไปใช้เพชรเปิดนะครับ แต่ถ้ารีบก็ใช้ก็ได้นะครับ ไปเพิ่มเอาแต้มพรสวรรค์เนี่ย ไปเพิ่ม มันก็เพิ่มพลังได้ระดับหนึ่งนะครับ แต่ถามว่ามันเพิ่มได้เวอร์วังอลังการไหม มันก็ไม่ครับ หลักๆเลยเวลาจะเพิ่มพรสวรรค์เนี่ยครับ ถามกันมาก เน้นไปที่ speed ก่อนนะครับ อันดับแรก แล้วเราค่อยมาไล่เลือดกับ damage นะครับ ประมาณนี้ครับ แต้มมีเท่าไหร่ใส่ไปให้หมด ใส่ตรงไหนได้ใส่ไปเลยนะครับ ป้องกันเนี่ยเอาไว้ที่หลังสุดนะครับ ไว้ไอ้ speed damage แล้วก็เลือดเต็มก่อนนะครับ ค่อยมาไล่ป้องกัน ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการอัพพรสวรรค์ แล้วก็นี่โหมดวิจัยโปเกมอนนะครับ อันนี้เคยรีวิวไปแล้ว หาดูได้ในคลิปนะครับ ใส่เฉพาะโปเกมอนที่เราไม่ใช้ หรือโปเกมอนที่ซ้ำเท่านั้นนะครับ เพราะใส่ไปแล้วมันจะหายนะครับ เตือนไว้ด้วยความหวังดี สำหรับอันนี้การอัพยิมก็ถามกันมาเยอะนะครับ อัพยิมให้อัพให้ถึง 50 ทีละยิมนะครับ ย้ำว่าทีละยิม และเราก็ไปล้างเอานะครับ ล้างแค่พอใช้ก่อนนะครับ ยังไม่จำเป็นต้องติดสีทองทั้งหมดนะครับ นี่ประมาณนี้เห็นไหมผมยังมีสีม่วงอยู่เลย แต่ก็ติดสีทองไปเยอะแหละ แค่นี้ก็พอใช้ก่อน เราก็ไปอัพยิมอื่นให้มันถึง 50 เพื่อที่เราจะไปรี ยิมอื่นด้วยนะครับ สำหรับคอ skill ยิมเนี่ย มันแล้วแต่ดวงว่าเราจะ drop อะไรได้ นี่ครับมา drop นี้ อันนี้เป็นกล่องที่เรากวาดล้างยิมมานะ ผมว่าผมปิดแจ้งเตือนแล้วนะ <laughs> สงสัยนิ้วลั่นไปโดน แข่งโลกเล่นไปแล้วเนี่ยครับ แข่งโลก ส่วนใหญ่ผมจะมาซื้อตรงนี้นะ ซื้อประดับเอาไปตีบวกอะ่ะ ผมซื้อแต่สี ไอ้ตรงสีฟ้าเนี่ยไม่ซื้อสีม่วงนะ แล้วผมก็เอาไปตีบวก เพราะไอ้ตรงที่เราซื้อเมื่อกี้มันมีโอกาส drop ได้สีม่วงนะครับ และอย่างที่บอกกันบ่อยๆว่าน้ำยาให้ไปซื้อตุนไว้เยอะๆ เพราะเราสามารถรวมจากสีม่วงเนี่ยให้มันเป็นสีทองได้ แต่มันจะสุ่มเซตออกนะครับ ว่ามันอาจจะออกไม่เต็มเซตอะแต่จริงๆนะ เราจะใช้ประดับทองดำ กันหลักๆเลยนะ ไม่ได้ใช้ประดับส้มนะครับ ผมเลยไม่เน้น ว่าจะต้อง ครบเซตนะครับสำหรับสีส้ม เอาแค่พอใช้ได้พอก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปวัดกันตอนทองดำนะครับ ทองดำนี่ก็คือจะ อย่างที่บอกไปคลิปที่แล้ว จะต้องใช้ฟักทองในการแลกนะครับ แล้วมันจะครบเซตเร็วนะครับ ไม่งั้นหมดเยอะ เยอะมากๆ กว่าจะครบสักเซตนึงเนี่ยลำบากครับ ถ้าไม่ใช้ฟักทองช่วยนะ ผมแนะนำว่าให้ดองฟักทองไว้แลกประดับนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีประดับใสนะ ประดับทองดำนะ ถ้าเวลไม่ถึงก็แลกประดับทองดำเวล1มา แต่ถ้าเวลถึง95แล้ว ก็แล้วแต่เลยครับ ชอบ เซตไหน เล่นทีมไหนอยู่ พยายามเลือก เซตให้มันเหมาะกับทีมนะครับ ก็รีวิวประดับทองดำแต่ละชนิดผมก็เคยรีวิวไปแล้วนะครับ แต่ก็นานแล้วล่ะ เดี๋ยวไว้ว่างๆจะทำให้ใหม่อีกทีนึงนะครับ ตอนนี้ก็คือเลื่อนลงไปดู อันเก่าก่อนนะครับ ช่วงนี้งานเยอะยังไม่ค่อยว่างทำคลิปใหม่ๆเลย ไอคลิปเกมใหม่ที่ว่าจะทำเมกาก็ยังไม่ได้ทำเลย รอทำเสร็จปิดจ็อบ EP มือใหม่นี่แหละ นะครับ CD Skill ผมจะใส่ประมาณนี้ใส่แต่3ไว้ก่อน รอเปิด12ช่องนะครับแล้วค่อยมาใส่ต่อ ใส่3ให้เต็ม12ช่องก่อนแล้วค่อยเริ่มใส่4นะครับ มันจะเจ็บตัวน้อยกว่านะครับ บอกไว้ก่อนเลยสำหรับคนที่ได้ ID นี้ไปนะ อย่าเพิ่งรีบไปใส่4นะครับ CD Skill 4มี แต่ยังไม่แนะนำให้ใส่นะครับ ถ้าจะใส่ก็คือใส่ได้แค่อัน2อันแล้วก็ไปล็อกเอานะครับ นี่เราได้เพิ่ม Core Skill Core Skill เนี่ยมันจะเป็นเพิ่มเขาเรียกไงอะเพิ่ม status พื้นฐานนะครับ status มันจะมี2อย่าง2ประเภทคือ status พื้นฐานกับ status ที่เป็นโบนัสนะครับอย่างพวกประดับ item ถืออะไรพวกนี้เป็นโบนัส status นะครับถ้า status พื้นฐานก็อย่างที่เราใส่ไป max อย่างในฟาร์ม ในยิมแล้วก็ประวัติผจญภัยนะครับ ซึ่งตรงนี้เวลาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เวลาเราใส่ประดับไปแล้วอะ มันจะได้ค่อนข้างเยอะนะครับได้เลขพลังรวมค่อนข้างเยอะ ฝนตกหนักก็ด้วย โอ้ยคอแห้ง อันนี้ก็เป็นตานะครับไอโหมดรังนักล่าผมไม่ค่อยได้เล่น ส่วนใหญ่ตาผมจะมาซื้อตรงนี้ ซื้อในร้าน บอสเอา ก็พยายามเลือกดูดีนะครับ เวลาเราพยายาม balance เหรียญที่มีให้ดีว่าเราจะต้องซื้ออะไรซื้อแบบไหน อันนี้เทคโนโลยีนะครับอย่างที่เห็นนะครับผมจะ up speed ไว้ก่อน แล้วก็มา up ไอโจมตี แล้วค่อยไปเลือดนะครับ ประมาณนี้ครับแต่โคโค่ผมมันใช้เลือดเป็นหลัก ก็เลยต้อง up เลือดให้นำ โจมตีไปก่อน พอมันเต็มหมดแล้วเนี้ย up อะไรได้ก็ up ไปเลยครับ อันนี้เป็นที่หาทองอีกที่หนึ่งนะ นอกจากไอยิมข้ามเซิร์ฟ ที่บอกไปใน part ที่แล้วนะ อันนี้ตา แล้วก็มา up ได้ครับ ไอแท่งทองทองนั้นมันหาได้จากโหมดรังนักล่านะครับจะต้องมีตั๋วรังนักล่า เปิดรังมาแล้วก็ไปเล่น นะครับถึงจะได้ไอแท่งกันมาตามีผลค่อนข้างเยอะนะบอกก่อนเลยคุณสมบัติของตาแต่ละชนิดน่ะ มีผลค่อนข้างเยอะเลยล่ะ อันนี้ต้องไปเล่นโหมดโปเกมอน ด่านยากนะครับถึงจะอัพได้โปเกอัลบั้ม อันนี้แท่นปรารถนา นี้ผมยังเล่นไปได้ไม่ไกลนะครับ เพิ่งจะเปิดได้แท่นเดียวเองด้วย <laughs> เขาน่าจะเปิดกัน2แท่น3แท่นแล้วแหละผมว่า เพราะมันมีใช้สิทธิ์ V เปิดได้นะครับ VIP 6 ใช้เท่าไหร่นะ 6,000 เพชรมั้ง เปิดได้อีกแท่นหนึ่ง ไอ้พวกนี้ก็จะเป็นคุณสมบัตินะครับ buff ธาตุ buff อะไรพวกนี้เราก็พยายามใส่ให้มันตรงกับตัวนะครับ กดผิด <laughs> ตรงนี้เพิ่มพลังได้เป็นหลักแสนนะครับ แท่นหนึ่ง บอกเลยว่าเพิ่มได้เป็นหลักแสนเลยนะครับ เหลือหมดไหนอ่ะ โหมดผจญภัย อันเนี้ยถ้าใครยังไม่เต็มนะ พยายามอย่าให้ขาดนะครับ มีผลค่อนข้างเยอะนะครับ ก่อนล้างยิมไปแล้ว ลืม โหมดนี้ โหมดหาทอง ฟาร์มทองหลักๆนะครับ โหมดตีคิตตัน การตีคิตตันเนี่ย ให้ดูตัวที่ speed น้อยๆ น้อยที่สุดของเราเลย 1ตัวนะครับ เลือกมาแล้วก็เอามายืนไว้ แล้ว ค่อยเอาไปตีนะครับ เงี้ยเลือกก่อน ให้ speed มันน้อยๆเข้าไว้ 1ตัว ที่เหลือก็เป็นตัว buff กับตัว damage นะครับ แต่ว่าเราตีอ่ะ กดเข้าไปตีอ่ะ รอบแรกมันจะขึ้น auto ใช่ป่ะ เราต้องกดออกให้ทันนะ แล้วให้สังเกตดูว่า รูปหินคริสตัลมันอยู่ข้างบนไหม ถ้าอยู่ข้างบนเราก็กด auto ตีได้เลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นวิธีดึง speed ของ หินนะครับ ให้ speed มันน้อย มันจะเป็นลำดับ speed อะว่าตัวไหน speed แรง speed เบาประมาณนี้ มันเป็นเรียงลำดับการตีนะครับ ถ้ามันมาอยู่ล่างสุด อันนั้นคือเราจะจบเร็วกว่าครับ เราจะตีได้น้อย น้อยรอบกว่า อธิบายได้อย่างนี้นะสำหรับโหมดตีคริสตัล ถ้าเราไม่มีตัวดึง speed อะ มันก็จบรอบเร็วอะ อธิบายได้ง่ายๆอย่างนี้เลยนะ ถึงต้องใช้ตัวดึง speed ไว้1ตัวครับ เพราะมันนับรอบที่เราตีนะครับ นะครับว่ามันขยับ เราตีได้หลายรอบอยู่ เห็นนะครับ บาคริสตัลจะขยับสักทีนึงอะ รอบที่2อันนี้มันจะอยู่ที่ตัว damage แล้วด้วยนะว่าเราจะทำให้ตีคริสตัลแตกได้ไหม speed กับ damage ของเราเป็นหลัก แล้วมันจะมีแต่ละวันนะครับ มีธาตุของมันแต่ละวัน เวลามาพอดีโชคดีจัง เวลาเราเข้าไปตีอ่ะ ถ้าเกิดเราทำไว้หลายตัวใช่ป่ะ เราก็เลือก ตามธาตุนะครับ ตามธาตุแต่ละวันเลือกให้ชนะธาตุนะครับ เราจะได้เยอะขึ้น แต่ช่วงแรกๆอ่ะ ผมไม่แนะนำให้สลับตัวนะ ไม่ต้องทำหลายตัว ใช้มันทีมเดียวเลยแหละ ไปเรื่อยๆ ได้แค่ไหนก็แค่นั้นครับ ไม่งั้นมันจะเปลืองของเยอะ ตัวเราจะไม่โหดสักตัวเลย ถ้าเรามามุ่งเน้นตีคริสตัลอย่างเดียวนะ ทำตัวเพื่อไว้ตีอย่างเดียวอะ แต่ตัวที่ได้เปรียบที่สุดสำหรับตีคริสตัลนะ ผมมองว่าเป็นไอ้ผึ้งนะครับ ที่เมื่อก่อนมีบั๊กผึ้งอ่ะ นั่นแหละ เพราะมันชนะธาตุทุกวันนะครับ เกือบทุกวัน เกือบทุกวัน ไม่ใช่ทุกวัน ชนะธาตุเกือบทุกวันนะครับ หรือจะเป็นซีการ์ดก็ได้ ตัวที่เป็น skill ดินแรงๆครับ นั่นแหละมันจะชนะธาตุเกือบทุกวัน จบนะครับ สำหรับตีคริสตัล ตีประมาณนี้นะ อย่าลืมเปลี่ยนจับ <laughs> ผมเนี่ยลืมบ่อย เหลือหมดไหนอีกอะ คงจะหมดแล้วมั้ง ครับก็ขอจบไว้เท่านี้เลยนะครับ สำหรับ EP มือใหม่นะครับ ไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับผม สวัสดีครับ